สบายดีเนาะ สบายดี FC หมดทุกคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนคือเก่าเนาะในมื้อนี้เนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนกับบ่าวลีเนาะนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็พอดีมื้อนี้เนาะ ทั้งสองคนเฮาก็จะได้เดินทางนี่ไปที่แขวงอุดมไซเนาะ ก็คือจุดประสงค์หลักๆ ก็คือทางบ่าวลีเพิ่นก็จะได้นำพา
ก็เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันพ่อแม่พี่น้องว่าเฮาจะไปหยังที่แขวงอุดมไซเนาะ เพื่อเป็นการตื่นเต้น
<laughs> ส่วนรายละเอียดเฮาก็ค่อยไปติดตามรับชมกันอยู่ที่แขวงอุดมไซเนาะ ก็คือจุดประสงค์หลักที่ไปหยังก็บ่าวลีเพิ่นก็ยังบ่บอกเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้กะเกียมที่ว่า
ที่บ้านนับเนาะ มา
เครื่องแล้วก็อันนี้จะมีบ่าวจันแน่นอนนี่
อันนี้ว่าสาว อันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
<laughs> บ่าวจัน สบายดีก่อนนะบ่าวจัน
สบายดี
จีว่าสบายดีนะ
สบายดี
จีว่าสบายดี
อันนี้เป็นน้องที่ว่า อันนั้นเป็นน้องที่ว่าเนาะ
นั่นแหละ
แล้วนี่เฮาก็สิได้ออกเดินทางไปพี่น้อง สิได้ออกเดินทางไปที่แขวงอุดมไซเนาะ นี่เฮาก็เกียมตัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือตอนนี้เวลาจักโมงแล้วเนาะ
เกือบ 7 โมงครึ่ง 7 โมง
เฮาสิใช้เวลานี่จักโมงเนาะ ก่อนที่จะฮอดแขวงอุดมไซหน่อยนี่ เดี๋ยวนี้ก็ 7 โมง 37 เนาะ เฮาก็คอยติดตามไปนำกันเนาะ ตลอดระยะทาง หนทางนี่ก็ คันวิดจากทางปูยางเทศบาลเมืองไปแล้วก็ธุรกันดารได้พี่น้อง ทางน่ะ ตัวนี้จะเป็นกลางใจเมืองของเมืองผาอุดมเนาะ หลังจากที่ว่าวิดทางปูยางมาเข้าทางดินแดงพี่น้องนี่ มันจะมีน้ำหมอกคลุมนะพี่น้อง มันเป็นดอยสูงเลยแบบนี้ คล้ายๆ คือยามหนาวเนาะ น้ำหมอกคลุมเลย
โอ้ น้ำหมอกคลุมเลย
เดินทางมาก็โดนเติบเลยพี่น้องเนาะ
12 เลยบ่เนาะ
ว้าว
12 นึงนี่เนาะ
จะมาพบหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นรถเขาเจ้ากำลังจะซ่อมแปลงทางเนาะ
ใส่ไกล
มีโรงเรียน โรงเรียนเขตชนบทเอาพี่น้อง โรงเรียนน้อยๆ เนาะนี่
สองคนเคยได้มาทางนี้บ่ เคย สาวเคยได้มาทางนี้บ่
ຄັກດີເດ້ໝູ່ບ້ານແຖບນີ້ເນາະ ຕັ້ງຢູ່ສັນດອຍພີ່ນ້ອງ.
ໄປນີ້ໄປພຸດໃສ່ເມືອງຮຸນ ທີ່ທາງໄປເມືອງຮຸນໃສ່.
ຈາກທີ່ເຮົາອອກຈາກຕົວເມືອງມາກະຈະປະມານນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ວ່າຢູ່ຊອກຫຼີກນະ.
ຖ້າຝົນຕົກໄປບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມື່ນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ
ໂອ້ ມາທາງປູຢາງດີລັກນີ້.
ເຈົ້າຈະປູເປັນຕອນເປັນຕອນນີ້ ທຸກຫົນທາງເນາະ ມັນເລິກລົງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ນ້ຳແຫ້ງໄປ
ເລິກເລີຍ
ເຫຼືອໄວ້ປະມານນີ້.
ເປັນຮ່ອງເລີຍ ກາງທາງນະ ເປັນຮ່ອງລົງເລີຍ.
ຖ້າຝົນຕົກຈະມື່ນສຸດເລີຍເນາະ.
ມື່ນສຸດແຫຼະ. ໂທ້ ເສັ້ນທາງແຕ່ລະບ່ອນເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຄົມ
ນີ້ສ່ຽວ
ວ່າເຮືອນ ເທື່ອກ້ອງນີ້
ເຮືອນຄົນຢູ່ນີ້ນະ.
ນີ້ນະ. ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງ?
ເຮືອນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂທ້ ທາງຕົວນີ້ ໂອ້ຍ ລົດເຕັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຝົນຕົກແທ້ຍອມເລີຍວັນນີ້ນະ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ແທ້ໆ.
ແດດສອງທາງເຫຼື້ອມເລີຍ. ເອົາບ່ອນນີ້
ດິນເປັນດິນໂລນແບບນີ້ເນາະ
ດິນຂີ້ຕົມເນາະ.
ມັນຂວັດອອກໝົດແລ້ວນີ້ ບາງຫີນ.
ອ້າຍ ໂອ້ ໂອ້ ບ່ອນນີ້ນະ
ໜັກໜ່ວງສາຫັດ.
ປານຂີ້ອູນີ້. ໃກ້ໆຈະໝົດເຂດແດນເມືອງຜາອຸດົມແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢູ່ກໍເຮັດໃຫ້ ເຈົ້າເຮັດໃຫ້.
ໝົດແລ້ວເນາະ ເຂດແດນເມືອງຜາອຸດົມເນາະ. ລົງດອຍນີ້ໄປກໍຈະແມ່ນເຂດດິນທາງເມືອງປາກແບງ ແຂວງອຸດົມໄຊເນາະ. ບໍ່ ຍັງເປັນບວກຢູ່ເດ້ນີ້.
ເອົາລົງໄປຍົກລົດບໍ່?
ໂອ້ ໄປຊິຍົກໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນຖືກຕົມ ບໍ່ ຫາກະລ່າງໄດ້.
ໂທ້
ເອົ້າ
ເອົ້າ
ສ່ຳນີ້ບໍ່ຕ້ອງຢ້ານ ໜັກກວ່ານີ້ມື້ນັ້ນເຮົາກໍຜ່ານແລ້ວ.
ເກືອບບໍ່ໄປຍັງມື່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
เบิ่งทางเข้าไปมื้อนั้นนี่โอ้
อยู่สมควรแน่เนาะ
บ่น่าเอารถลงไปเลย <laughs> ก็ยังไปได้เฉย
เส้นทาง จะเริ่มขึ้นดอยพี่น้อง เส้นทางแถบนี้
ขึ้นดอยละลากแท้โอ้มึงดู
โทษนี่
อันนี้มันห้องเมืองดินะ
เป็นกลุ่มเป็นห้องโอ้ยโอ้ยตายตาย ว้าโทษข้างหน้า
โอ้บนนี่ก็สุดยอดเลยถ้าฝ้นตกมาน่ะ
โอ
เป็นติ้วๆแล้วแหละ
ให้แห้งขนาดเลย
มีต้นไม้ต้นนึงนะเบิ่งใหญ่เข้าไปแล้ว
ดินชะลุดลงมาเนี่ย บาโตพี่น้องนี่ทาง ดินสุดลงใส่มัน เป็น
อันนี้โอ้หัวน้ำหัน
น่ะ น้ำหามันไหลลงไปนะ
ตัวนี้แหละน้ำหัน
อ๋อ
โทษ โทษบนนี่
อ๋อถูกนักหน่วงแท้บ่นี่
ไปได้บ่ บ่ได้เด้ อ๋อพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน
อืม
ได้บ่ รถเฮาฟรีพี่น้อง
เสียงไม่รู้กัน
รถเฮามันฟรีเด้พี่น้องเนาะ ป้าพี่น้องแม่ ทางจะขึ้นน่ะมันเมิน เดี๋ยว ป่านนี้นะพี่น้องเนี่ยรวมรถเลยขับรถเลยเนี่ยลองเบิ่ง อ๋อครับพี่น้อง ไป มาเลย ขึ้นมาเลย อ๋อแม่พี่น้องเว้ย โอ้พี่น้อง ความลำบากเนาะเส้นทางเนาะ พี่น้อง พอที่รวมรถเนาะ ยังจากบอลที่เนาะที่ว่าเขาจะพบอุปสรรคเนาะ เนาะ
อาย
สมควรเลย เดินต่อ พี่น้องเนาะวันนี้ก็สมควรเนาะทางก่อนนี่
หนักอยู่เด้อวันนี้
เป็นน้ำห้วยน้อยท่านนี้เป็นน้ำห้วยน้อยเนาะ
ธรรมดาทำไปใส่น้ำก็ มันละลายเป็น
นี่พี่น้อง นี่โอ้โย เฮ็ดจังได๋วันนี้เนาะ
นี่
เป็นบวกเลย
นักหน่วงอยู่เนาะ
โอ้จม ล้วงขาเต็มเลย มื้อนี้บ่ได้เอาส่วนมาได้มื้อนี้น่ะ โอ้ยาวเหยียดเลยพี่น้อง
อยากพากันลงไปยกรถข้ามเด้อเนาะ
โอ้ เนาะ
ใจเย็นเด้อ
หากระล่างได้
กลับมาได้ล้างอีกแล้วล้างอีก
นักหน่วงนักหน่วง
จำเป็นแล้วทางบ้านเฮามันฮักเป็นแบบนี้ อ๋อเนาะ
ตรงไปตรงมันตรงมักแต่งล่าเนาะ
นะกำลังเอาจากไหมาโอ้มักแตงอันน่ะ
20 บาทก็ ปิดเอาผลไม้มักแตงอยู่ไร่อยู่สวนเขาเจ้ามาวางขายนะ
เฮามาตอนแรงขึ้นมา1 โมงขึ้นมาเนี่ยเต็มบนหัน้
โอ เส้นทางนี่
มักแตง
โหดขนาดเลย
เขาเราเป็นแต่เป็นว่ามักแต่ง
โอ้แหงนักเนาะทางหน้านะ โอ้
ว้ารถเฮ็ดร้อยก็มาได้เฉยเนาะ
เอา
ใช้สูตรอย่างเดียวเลยเบิ่ง
อ๋อเถอะ
อุ้ย
ขวางเลยรถเขาขวางเลย โอ้ทางนี่ อายา สมควรเด้อ พี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ได้เดินทางที่ว่ามาฮอดเป็น เมืองปากแบงเนาะ นี่เป็นเส้นทางที่เรามา และนี่ก็จะเป็นสามแยกเนาะแล้วเนี่ยก็จะได้ มุ่งหน้าไปแขวงอุดมไซก็จะเป็นทางนี้ แต่ทางเส้นนี้จะไปทาง ตัวเมืองปากแบงแล้วก็ ผ่านไปฮอด ไชยบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยก็ได้ลงมา ฮอดที่ว่าเป็นจุดเป็นร้านขายเครื่องเขาเจ้าเนาะ เนี่ยก็จะได้พักผ่อน ซื้อน้ำซื้อในกินแล้วก็ต่างพักผ่อนรถได้เนาะเราก็ยังจะได้ออกเดินทางไปต่อ หลังจากที่ว่าพัก ผ่อนซื้อน้ำซื้อในกินแล้วก็ได้ออกเดินทางต่อเนาะ ตอนนี้เป็นสภาพเส้นทาง ระหว่างเมืองปากแบง ไปหาตัวแขวงอุดมไซเนาะ เส
เข้าไปหาเมืองหุ้นก่อน้
นทางตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลัก การไปมาหาสู่เนาะ
แต่วิวสองข้างทางงามเนาะ
ระหว่างเมือง ปากแบงหาแขวงอุดมไซเนาะ ถ้าได้เส้นทางตัวนี้เรา ไปต่างอยู่ที่ผาดมออกมานี่แบบนี้ก็คือ ใครแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเมฆงามๆเลย
อันนี้เขื่อนอีกแล้วเนาะ
เป็นเขื่อนน้ำแดงเนาะ เขื่อนไฟฟ้าเขื่อนน้ำล้นพี่น้องเนาะ
โอ้ทาง
เขื่อนน้อยเขื่อนน้อย
เขื่อนมาแล้ว
ทางบางส่วนก็ได้เขื่อนหลายแล้วมันฝนตกหลายนะพี่น้องปีนี้นะ บ่ว่าอยู่ประเทศลาว อยู่ต่างประเทศประเทศไทยบ่หลายประเทศก็ได้รับผลกระทบคือกันเนาะ ตัวนี้จะเป็น เขื่อนขนาดน้อยเนาะ เขื่อนขนาดน้อย ของน้ำแบง โอเคเนาะตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดจะเป็น เขตชานเมืองของตัวเมืองหุ่นเนาะตอนนี้ก็ เป็นเวลาจะจักเที่ยงๆแล้วเนาะประมาณ12โมงนี่แหละ เราก็ได้มาพักผ่อน กินข้าวเนาะอยู่ที่ร้านอาหารเนาะ อันนี้เราจะพักผ่อนนี่ก่อนเนาะ นี่สั่งละ สั่งแล้วบ่สั่งอาหารแล้ว
ทั้งละ
สั่ง
สั่งหยังแหน่
มีลาบแกง
เบาหลีสั่งลาบกับแกงอะ
ลาบกับแกงว่า
รถมาใหม่ๆขี่รถมาใหม่ๆกินลาบกับแกง
ว่าจั่งใด
จระเข้มา
ว่า
ที่ว่าสั่ง
น้องเนาะ
จระเข้ปิ้ง
ชื่อว่าสั่งหยัง
จระเข้ปิ้ง
จระเข้ บ่มีติจระเข้ปีกแถวนี้ พอดีนะพักผ่อนเนาะทางเบาลีเพิ่นก็ได้สั่ง อาหารการกินเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นอาหารที่ทางเบาลีเป็นคนสั่งเนาะ นี่
เป็นแต่แซ่บเนาะ
จะมี หยังแหน่เนาะ
มีแกงแล้วก็ลาบ
มีแกง ทีนี้จะเป็นลาบเนาะ นี่จะเป็นผักกับเนาะโอ้ข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้อง
ข้าวเหนียว
คักเด้
เป็นแต่แซ่บนี่
ข้าวเหนียวอ่อนๆเลยเนาะ
ร้อนๆนี่
มาลงมือกินเลย อ้าวเบาลีมันไปสักใด
นี่ไปห้องน้ำ
เบาลีไปทำธุระหน่อยนึงเนาะ เอากินถามเบาลีเลยมาเลยนะ <laughs> เพิ่นเบาจันลงมือกับแม่เบาจัน
หาบอลดีก่อนนะ
<laughs> มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นเรียกว่า
โอเคเนาะหลังจากที่เราก็ได้พักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็
อันนี้ตัวเมือง
นั่นแหละ
จะได้ออกเดินทางไปต่อเนาะ
ตลาดใหญ่
เมืองหุ่น
ตรงนี้จะเป็น เทศบาลเมืองหุ่นเนาะ เมืองหุ่นแขวงอุดมไซ ผ่านเมืองนี้ไปก็จะได้ผ่านเมืองแบง จากผ่านเมืองแบงแล้วก็จะได้ฮอดตัวเมืองไซแขวงอุดมไซเนาะ แต่ระยะทางที่เราจะไปนี่ก็150กว่ากิโลเมตรเนาะ เราจะใช้เวลาในการเดินทางนี่ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงเนาะ แต่ก็ช่วงนี้มันฝน ช่วงฤดูฝนเนี่ยทางก็บ่ค่อยดีปานใดนะ เฮาก็จะได้ค่อยไปเนาะ เดี๋ยวบ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวแต่ระยะแต่เส้นทาง ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามชมนำกันต่อไปเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางเข้ามาฮอด
บ่าวอ้วน
เทศบาลเมืองไซเนาะ กำลังจะก้าวเข้าสู่แขวงอุดมไซพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นสี่แยก ตัวนี้จะเป็นแยกไปนครหลวง ตัวนี้จะเป็นไปทางหลวงน้ำทา ตรงไปนี่ก็คือจะเข้าตัวเมืองไซเนาะ ตัวนี้นะ แต่ก็รอลุ้นกันว่าบ่าวลีจะพาไปหยังเนาะ เขตชานเมือง
มันมีอันน่ะ
นี่มันนี่
มันมีอันโต๊ะ มันมีอันนั้นโซ่งามใหญ่ๆ นะ
มันนี่นะ
บ้านพัก
บ่แม่น
ฮ้านอาหาร
เออ นี่ นี่
เฮือนพักอุดมไซ จะเป็นบ้านพักอุดมไซนะ ตัวนี้
แม่น
บ่แม่นนะ
ไกลมาแล้ว มันมีอันนั้นโต๊ะ มันมีอัน
ตัวเมืองไซ
แกะสลักไม้ใหญ่ๆ เออ ได้ นี่หลังนั้นด้วย ชื่อบนหมาเห่าไปมา
เอานะ สำนักความ
นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดจุดหมายปลายทางเนาะ ที่ว่าบ่าวลีเฮาก็ได้ชวนมาเนาะ นี่ก็คือจะมาที่ เป็นห้องการเนาะ หรือว่าเป็นสำนักงานเนาะ แผนกการต่างประเทศเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวลีเพิ่นเข้าไปจัดแจงเวียกรายละเอียด แล้วก็บ่าวอ้วนก็สิได้ถามบ่าวลีเพิ่นเนาะ ว่ามาหยังเนาะ นะ เดี๋ยวนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้พาน้องยัวเพิ่นนี่เข้าไปที่สำนักงานเนาะ หรือว่าเฮ็ดธุรกิจแล้วเนาะ ก็คือเฮ็ดภารกิจแล้วเนาะ นี่ ตัวนี้จะเป็นป้ายเนาะ กระทรวงการต่างประเทศเนาะ กรมกงสุลเนาะ แดดก็ฮ้อนๆ พี่น้อง เฮามาถึงนี่ เดี๋ยวนี้ก็ 3 โมงเนาะ 3 โมงแลงเนาะ บ่ายๆ นี่แหละเนาะ โธ่
ใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบก่อนสิมาฮอด
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
8 ถึง 9 ชั่วโมงนี่แหละ เฮาออกมาจักโมงน่ะ
7 โมงครึ่ง
7 โมงครึ่งเนาะ ฮอดพี้ 3 โมง 3 โมงครึ่ง
3 โมงครึ่ง
บ่าย 3 โมงแลงเนาะ 15 โมงแลงเนาะ
เวลาก็เรือ
ตัวนี้เป็นห้องการพัวพันกับต่างแผนกเนาะ
แผนกการต่างประเทศ
อ๋อ เนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวลีเพิ่นก็ได้เฮ็ดภารกิจสำเร็จเนาะ ก็คือจะให้บ่าวลีนี่เฉลยคำตอบว่าบ่าวลีนี่ชวนทางบ่าวอ้วนแล้วก็ทางบ่าวจันนี่มาหยังเนาะ เฉลยคำตอบให้กับ FC เด้
ก็คือใน ณ ตอนนี้เฮาได้เดินทางมาฮอดที่แผนกการต่างประเทศแขวงอุดมไซเนาะ จากบ้านเฮามาก็ประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรเนาะ เพื่อเดินทางมาที่นี่ จุดประสงค์หลักๆ ของพวกเฮาก็คือพาน้องยวนมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ
โอ้ เพิ่นพาน้องยัวมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะที่จริงมาแต่ต้นบ่าวลีบ่ได้บอกได้ว่า
เฮ็ดพาสปอร์ต
<laughs> จะพาน้องยัวมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะ
ก็ไกลเติบในการเดินทาง
ไกลเติบเนาะ
เพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดให้น้องยัวปะไว้ก็คือเอาไว้สะดวกสบายในการในต่อหน้าเนาะ บางทีน้องอาจจะมีเวียกมีงานนะ เฮ็ดก็จะได้ข้ามไปข้ามมาแบบสะดวกสบายเนาะ อันนี้ก็คือยามเฮามีเงินมีทุนมีฮอนซะเยอะ ก็เฮ็ดให้น้องไว้ก็เป็นการดีเนาะ
แม่นนะ ประมาณนั้นเนาะ ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
สำเร็จแล้ว ตอนนี้มีแต่รอถ้า 5 มื้อ
เดี๋ยวรอถ้า 5 มื้อ
แล้วเพิ่นจะส่งให้
อ๋อ เป็นจะได้อยู่วะเมื่อยบ่ขี่รถน่ะ
บ่มี
บ่เมื่อย มาจะขี่ตึมเนาะ ขากลับแล้วจังเมื่อย
ดีใจแล้ว ดีใจแล้วจะได้พาสปอร์ตไหม
ดีใจนะ
โอ้น้องยัวเพิ่นว่าดีใจที่ได้พาสปอร์ตเนาะใจที่ว่าจะได้พาสปอร์ตเพิ่นดีใจว่าขี่รถจนลืมเมื่อยเลยเพิ่นว่าที่แรกมานี่เมื่อย หลังจากที่ว่า มาเฮ็ด ฮู้ข่าวว่าเตียงจะได้พาสปอร์ตแล้วก็ดีใจเนาะ นะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามรับชมนำกันไปซ้ำนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวอ้วนแล้วก็บ่าวจันบ่าวลีก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายด
สบายดี
ี